คลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่กำลังหา ID นั่นเองนะฮะ มีอยู่ 3 แบบเนาะ แบบแรกคือ ID รี ID รีบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ID รีก็คือลบเกมลงใหม่ ลบเกมลงใหม่เรื่อยๆ เรียกว่า ID รี รีเพื่ออะไร รีเพื่อให้ตัวละครที่เราต้องการ หรือยกตัวอย่างเช่น ผมต้องการนิกะเป็น ID ไก่อะครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วสำหรับ ID รีเนาะ ก็จะเป็นประมาณนั้น ส่วน ID ดองเพชรเนี่ยก็คือเป็น ID ราคาอยู่ประมาณ 500ถึง 1,000 บาท ประมาณเนี้ย ID ดองเพชรเนี่ยดียังไง คือหลังจากซื้อมาแล้วเนี่ยจะมีเพชรติดมาด้วยนะครับ 3,000 5,000 6,000 ก็ว่าไป ส่วนที่2เนี่ย ID ดองเพชรจะมีในส่วนของเศษตรงนี้ ไอเศษยัดเหรียญเนี่ยไอเศษยัดตัวเนี่ยจะมีอยู่ที่ประมาณ 1,200 หรือยัดได้1ตัวละครนั่นแหละ จะมีเศษตรงนี้มาด้วยนะครับ แล้วก็อันดับสุดท้ายเนี่ยเป็น ID ดอง เอ้ย เป็น ID หลาย EX ซึ่ง ID หลาย EX เนี่ยจะมีมูลค่าสูงต่ำแพงไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ที่ในส่วนของเหรียญครับว่ามีเหรียญเก่าแค่ไหน เหรียญเก่าเหรียญเป็นเหรียญที่ใช้ไหม หรือเป็นเหรียญเก่าอย่างเดียวแต่ไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะมีในส่วนของเหรียญโยกด้วยมีไหมมีเหรียญสีเยอะไหมเหรียญโยกได้กี่ชุด แบบนี้ครับมันจะเป็นประมาณนั้นนะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมมาสรุปก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ขี้เกียจฟังนะ ผมตอบแบบนี้เลยควรหา ID ดองเพชรที่มี EX ไม่ต่ำกว่า 7 ตัวขึ้นไป อันนี้ตอบแบบนี้เลยนะ ชัดเจนนะครับ ส่วนมูลค่า 7 EX ที่ขายก็อยู่นะ ตอนนี้ประมาณ 2-4,000 เอาว่าไม่เกินนี้ ที่เหลืออยู่ที่เหรียญและมี EX ตัวอะไรบ้าง มีหลายตัวนะดี แต่ต้องดูด้วยว่าเป็นตัวอะไรบ้าง ผมจะยกตัวอย่างนะครับ เช่นสมมุติว่า 7 EX ก็จริง แต่ว่าใน 7 EX นั้นเนี่ย สมมุตินะ มีเป็นหนวดดำ มีแชง โอเด้ง โรเจอร์ แม่ใหญ่อะไรเงี้ย แล้วก็มีซักฟี่ตัวหนึ่งหรือแชงตัวหนึ่งก็ได้ ซึ่งแต่ละตัวที่มันมีเนี่ย ลองนึกเป็นเพชรก่อนนะ หนวดดำเนี่ย800 แชง 1,200โรเจอร์อยู่ 1,700 ป่ะประมาณ 1,700 1,500 ประมาณเนี้ย แม่ใหญ่น่าจะ 800 โอเด้ง 800 900 นะครับ ส่วนแชงหรืออะไรก็ 3,000 เบ็ดเสร็จทั้งหมดเลยเนี่ย มันอยู่ที่ประมาณ 10,000 เพชร แต่ตัวละครมันเป็น EX จริงๆ แต่มันไม่ได้แบบเป็นตัว meta ต้องเรียกกันอย่างนี้ก่อนนะครับ เป็นแต่ไม่ใช่ตัว meta กับอีกแบบนึงคือเป็น 7 EX ที่เป็น meta ทั้งหมดยกตัวอย่างเช่น โซโล แชง คิดลอ ลูฟี่ แม่ใหญ่ ไคโดวิ่ง เจตโต้ อะไรอย่างเงี้ยครับ คือมันจะสลับกันเลย หรือว่าเป็นยามาโตะก็ได้ คือมัน EX เท่ากันอะแต่ว่ามูลค่าของ EX มันต่างกัน ซึ่งอย่างไอตัวที่ผมบอกไปครั้งแรกเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ตีสัก1,000ก็ได้ แต่ไอล็อต2เนี่ยคือ 3,000 3,000 1,800 2,500 3,000 ไม่มีการันตีอะไรอย่างเงี้ยครับ คือ rate มันเลยต่างกันนะฮะ ผมเลยบอกราคาแบบเจาะจงไม่ได้ เอาว่าเป็นคร่าวๆแล้วกัน ส่วนที่ผมแนะนำให้หาเนี่ยคือเป็นแบบที่2ครับ ซึ่งไอ้แบบแรกเนี่ยไอ้พวกโหนดดำพวกแชงเนี่ยเราไปรอเปิดเดือน 3 ปีหน้าก็ได้ ไปสะสม EX อีกทีนึงก็ได้ อาคาไม่มีก็ไม่เป็นไร เพราะเห็นแล้วว่าอยู่ 1,500 ยามาโตะไม่มีก็ไม่เป็นไรราคาอยู่ 1,800 ไคโดโร่อยู่ 2,000 เห็นป่ะ rate มันจะต่ำกว่าตัวละครที่ผมบอกไปล็อตแรกครับดังนั้นเป็นไปได้คุณควรหาล็อตที่ 2 ทั้งหมดและตัวที่สำคัญที่สุดก็คือฟี่เสื้อเหลืองกับนิกะทำไมเพราะนิกะเนี่ย 3,800 เสื้อเหลืองไม่มีการันตีถ้าติดโซโลกับแชงไปได้เนี่ยยิ่งดีเลยเพราะว่าไอ้2ตัวนี้รวมๆกันการันตีอยู่ 3,000 ทั้งหมดเลยเอาง่ายๆครับไอ้ 3-4 ตัวเนี่ยเพชรแม่งล่อไปน่าจะ 15,000 ได้ละ เคลียร์ไหม 15,000 เพชรแล้วอ่ะ โดยเฉลี่ยนะอันนี้คือแบบการันตีเลยนะผมเลยบอกว่าเป็นไม่ได้หา ID พวกนี้เถอะเพราะว่าเวลาคุณซื้อมาทีเนี่ยเหมือนคุณมีเพชรประมาณ 1,500 เอ้ย 15,000 เพชรไปแล้วมันจะประหยัดในการเปิดของคุณไปเลยแล้วเผื่อคุณเปิดไม่ได้อย่างน้อยคุณก็ไม่ต้องไปเสียการันตีด้วย ชัดเจนไหมอันนี้คือ EX ที่คุณควรจะต้องหาเอาล่ะแต่ว่าทีนี้เผื่อบางคนอาจจะบอกเฮ้ยผมไม่ได้มีงบถึงขนาดนั้นอ่ะผมควรทำยังไงดี เรื่องงบผมเข้าใจงั้นเดี๋ยวผมชี้เป้าเลยแล้วกันนะตัวแรกเลยคือนิกะตัว2คิดรอครับตัว3ฟี่อันเนี้ยขอหลักๆ3ตัวถ้าได้ติดโซโลมาได้ยิ่งดี 3-4 ตัวเนี้ยขอติดประมาณนี้เอาว่าไม่เกินสัก 1,000 2,000 นะเอา rate เป็นประมาณนี้นะอันนี้ถือว่าผมแนะนำในชี้เป้าให้แล้วนะครับเอาล่ะอันดับต่อมาผมจะบอกถึงเหตุผลที่ทำไมเราควรซื้อ ID ดองเพชรเอ้ย <laughs> ดองเพชรอะเราควรซื้อ ID ติดหลาย EX มาดีกว่า ID ดองเพชรอ่ะเป็นดังนี้อย่างแรกเลยครับก็คือในส่วนของเซตเหรียญเนี่ยขั้นต่ำคือตอนต้นปีถ้าใครเล่นทันจะมีเซตเลดล็อกไอเลดล็อกเนี่ยคุณสามารถทำสายหมัดโยกได้สำหรับทุกตัวแล้วอันนี้คือสายหมัดได้แล้วนะแล้วก็อันดับต่อมาอ่ะแชงอันนี้เพิ่งมาก็คือได้นะครับแล้วก็ในส่วนของ โซโลอันนี้ก็ได้แน่นอนนะครับเพราะคุณเพิ่งเล่นนะมงดออันนี้ก็ทันแต่ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้หาเก่ากว่านั้นครับโดยเหรียญที่คุณต้องการเนี่ยคือเป็นเหรียญเซตนี้ครับเพราะว่าใช้หลายตัวมาก นะส่วนเหรียญคินะฮะณปัจจุบันมีเหรียญคิเซตใหม่แล้วคือเซตนี้ เพิ่งมาสดๆร้อนๆเอาเซตนี้แทนจาบาคงจะไม่ได้ใช้แล้วส่วนใครมีสารคาตาคุริ จะเอาเป็นแบบนั้นก็ได้ก็ที่เหลือมันต้องดูที่คุณจะเอาเซตไหนอ่ะส่วนตัวผมแนะนำว่าเอาเซตนี้ กับเซตนี้อันนี้ส่วนตัวนะมองว่า2เซตนี้ก็เล่นได้แล้วโอเคไหมแค่2อันนี้คือพอละจบละเราจะถ้ามีมากกว่านั้นได้ก็ดีมีมากกว่านั้นก็ดีเพราะว่าอนาคตเราไม่รู้ว่าจะได้ใช้เหรียญนั้นเมื่อไหร่ตอนไหนเข้าคู่ตอนไหน เราตอบไม่ได้แต่นี่คือที่ตอบได้นะปัจจุบันเป็นดังนี้อันนี้คือประเด็นแรก ประเด็นที่2นะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างละอันนี้จะเกี่ยวกับในการปั่น ID นะฮะหัวข้อนี้คือการปั่น ID ระยะเวลาเท่ากัน แต่มูลค่าห่างกันคนละโยชน์เลยครับเอาใหม่ผมลองยกตัวอย่างอีกทีนึงนะสมมุติว่าวันนี้คุณซื้อ ID ดองเพชรมาแล้วคุณเปิดได้นิกะเปิดได้อาคาคุณมี2ตัวละ เดี๋ยวเดือนนี้เราค่อยลุ้นอีกทีว่าจะมีตัวไหนมานะฮะเช่นอาจจะเป็นโซโลก็ได้สมมุติเลยคุณมี3 3 4ตัวเลย อันนี้ผมเฉลี่ยเลยนะว่ามี 3 4 ตัวเลย4 4 4ตัวเอาตีเลย4ตัว ซื้อ ID ดองเพชรมาเนี่ยคุณมี4ตัวหลังจากนั้นคุณปั่นไปเรื่อยๆจนทำ Overboost 100กับไอ้4ตัวเนี่ยทำ Overboost 100ตีว่า1ปีนะมันได้แล้วนะ Overboost 100เนี่ย1ปีหลังจาก1ปีที่คุณมี4 EX มาต้นปีมากลางปีหน้าอะไรเงี้ยคือ1ปีต่อไปเนี่ยผมว่าคุณน่าจะมีอยู่สัก 6-7 EX อันนี้คือแบบอันนี้ผมนับจากการการันตีเท่านั้นนะโดยดองเพชรตั้งแต่ตอนนี้ถึง5ปีคุณได้แล้วตัวหนึ่ง เคลียร์ไหมและไอ้ระหว่าง5ปีถึง 5.5 ปีเนี่ยคุณจะได้อีกตัวหนึ่งอันนี้ผมเฉลี่ยให้แล้วนะหมายความว่าคุณจะมีมา 6-7 EX และ Overboost 100 อันนี้ผมสรุปแบบนี้น่าจะเห็นภาพนะสรุปแบบนี้นะโอเคนะทีนี้เรามาดูถึงมูลค่าครับมี 6-7 EX และ Overboost 100 คุณว่ามูลค่าเท่าไหร่ครับ อันนี้ผมตีเลยต่ำกว่านะ Overboost 100 ตีไปเลย 10,000 แต่ถ้าคุณมี 6-7 EX เนี่ยมันจะล่อไปอยู่ที่ประมาณ 20,000 ละ 15,000 ถึง 20,000 โดยที่ต้นทุนในการทำ Overboost 100 เนี่ยใช้งบไม่เกิน 2,000 บาทโดยสิ่งที่คุณจะต้องเสียคือเติมแค่อันนี้เดือนละ 150 เพื่อเอาไปแลกส่วนของตัว 3 ดาวพวกนี้ให้เรียบ หลังจาก 1 ปีอะครับแลกครบ 1 ปีอะ3ดาวพวกนี้มันจะ Overboost ตันทุกตัว 2 ดาวมันตันอยู่แล้วหลังเล่น 3 เดือนนะครับส่วนพวกนี้ครบ 1 ปีมันจะตัน เอาง่ายคือ 2 กับ 3 ดาวเนี่ยได้ Overboost 100 ไปแล้วราคาต่ำสุดคือ 8,000 แต่ถ้ารวม EX สัก 7 ตัวอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ 6-7 ตัวเนี่ยตัวใหม่หมดเลยนะ ID ของคุณจะมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า 2-30,000 เอาละทีนี้กลับมาใน ID หลาย EX บ้างที่ผมบอกนะครับแบบโดยต้นเนี่ยที่ผมบอกแล้วคนหาแบบที่2นะฮะที่มีแบบโซโลแชงอะไรอย่างเงี้ยที่ผมบอกไปเมื่อกี้ชุด2อ่ะ สมมุติว่าคุณได้ ID แบบนี้มาละ สมมุติเลยว่าถ้าคุณซื้อมาสัก ID นี้นะถ้าซื้อมาเลยสัก 8,000 บาทผมให้เลยเอาแบบ 8,000 อันนี้คือตีราคาแบบ rate สูงเลยเอา 10,000 เลยอะ 10,000 เลยตีสูงไปเลยนะครับหลังจากที่คุณเล่นไป1ปีเท่ากับ ID เมื่อกี้ที่ผมยกตัวอย่างเนี่ย Overboost เท่ากันแต่ EX ของคุณเนี่ยขั้นต่ำคือมี7ตัวเหมือนกันแต่เป็น7ตัวที่เป็น meta และเพชรเยอะใช่ไหมแบบการันตีแต่ละตัวเพชรเยอะ หลังจากนั้นที่คุณเล่นไปอ่ะคุณบวกอีก2ตัวก็เป็น9ตัว ทีเนี้ยราคาของคุณมันจะเป็นอีกแบบไปเลยครับเพราะว่าของคุณจะมีนิกะมีโซโลมีคือผมจะบอกว่ามูลค่ามันจะไม่ต่ำกว่า 40,000 มันจะมากกว่าอันแรกอ่ะทั้งนั้นที่ต้นทุนเรา 10,000 เหมือนกันบวก 2,000 เท่ากันเพราะในการทำให้ Overboost ถึง100นะฮะแต่ผลลัพธ์แม่งต่างกันมากเลยซึ่งไอดีแรกเนี่ยอย่างที่ผมบอกไอดีดองเพชรเนี่ยจะได้อยู่ที่ประมาณ 10,000 ถึง 20,000 ใช่ป่ะ แต่ ID อันเนี้ยแม่งจะได้อยู่ 30,000 up ถึง 40,000 ไปเลยอ่ะไปเลยนะผมพูดว่าไปเลยนะคุณลองมานึกดูถึงมูลค่าเงินที่คุณจะได้มันมากกว่า ชัดเจนนะอันนี้ถือว่าผมมาบอกกันแบบหมดทุกอย่างแล้วจากประสบการณ์ที่เล่นมาเองส่วนตัวเจอมาเองแล้วก็อันนี้ผมเอาแบบเมื่อกี้คือการสมมุติงั้นเอาของจริงดีกว่าของจริงคือ ID ของผมเนี่ยซื้อมาตอนแรก 7EX เอาไว้ชัด 7EX หลังจากที่เล่นมาก็เติมไปเรื่อยๆเนาะเอาง่ายว่าอันนี้ผมเผื่อเติม นิกะด้วยนะ ครบทุกอย่างใน ID อ่ะราคาอยู่ 25,000 อันนี้เผื่อเติมนะการันตีนะ ครบแล้วนะ 25,000 นิกะนะ EX ของผมจะมีทั้งหมด 17 ตัว ซึ่งตอนแรกผมบอกแล้วว่ามีแค่ 7 ซื้อมาในราคา 2,800 โอเคไหม และอันเนี้ยรวมนิกะแล้วเติมรายเดือนทุกอย่างเนี่ยครบเลยเนี่ยไม่เกิน 25,000 EX ครบ 17 ตัวล่าสุดมีคนต่างชาติขอซื้อคนในกลุ่มนะ มีอยู่คนนึงชอบโพสต์บ่อยๆผมไม่ขอเอารูปมาเพราะว่าไม่ได้ขออนุญาตกลัวมีปัญหากันนะ อันนั้นเนี่ยเขาเล่นอยู่ 17 EX แล้วครบแล้วนะครับ ต่างแต่ Overboost อยู่ 120 เอาใหม่นะ 17 EX Overboost 120 ต่างประเทศให้มูลค่าถึง 200 โทษครับ 2,800 ดอลลาร์ก็เกือบแสนนะเอาง่ายๆเกือบแสนทีเนี้ยคนในเม้นต์ก็เลยแบบทำไมไม่ขายไปเลยวะ คนเจ้าของโพสต์ก็เลยบอกกูเติมเยอะกว่านั้น <laughs> ก็เลยไม่ขายงงว่าเช่นสมมติคุณเติมไปแล้ว120,000แต่ว่าคุณขายสัก 90,000 100,000คุณยอมขายไปละมันก็ไม่อยากขายใช่ป่ะอันนี้ผมเลยเข้าใจไงแต่ว่าทีเนี้ยไอ้สูตรที่ผมบอกเนี่ยคุณลองดูนะของผมอะ Overboost ผมกับเขาห่างกันแค่20แต่ว่าทีเนี้ยไอ้ถ้าถึงปีหน้าเนี่ยผมถึง115ถึง120แน่ๆหมายความว่ามูลค่าของผม ID ของผมตอนเนี้ยจะได้เท่าเขาอะในปีหน้าแน่ๆ 2,800 อะแต่ตอนเนี้ยมันก็คงไม่น่าต่ำกว่า 2,000 ไหมผมตีเอาว่า 2,000 แล้วกันแต่ผมบอกแล้วไอ้ 2,000 เนี่ยอะคุณคูณ 30 ก็ได้ก็คือ 60,000 นั่นแหละตีเป็นเงินไทยจะได้คุยง่ายเนาะ 60,000 นั่นแหละที่เขายอมซื้อเนี่ยอันนี้คือตีต่ำแล้วนะแต่ว่า ID ของผมบอกแล้วว่าเติมไม่เกิน 25,000 ใช่ไหมกำไรคือ 35,000 ชัดเจนปะผมเลยบอกว่าเนี่ยข้อดีมันคือตรงนี้สมมติถ้าคุณแบบไปเล่น ID ใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบ ไม่ได้อะเรียกว่าไม่ได้ดีกว่าอย่าง ID ดองเพชรผมอะเล่นหลัง ID หลักเนี่ย6เดือนแต่ขายได้ 4,000 เอง ID ดองเพชรซื้อมาอยู่ 1,500 กำไรอยู่ 2,000 เอาง่ายเอาว่ากันตรงๆนะกำไร 2,000 แต่ทีเนี้ย ID เนี้ย 2,700 2,800 ตอนซื้อและปั่นมาเนี่ยทั้งหมดการันตีนิกะนะถ้าไม่การันตีอยู่ 18,000 แต่ถ้าการันตีอยู่ 25,000 นะครับมันมี2 rate เนาะสมมุติถ้าผมเปิดเพชรได้เนี่ยไอ้ 1,000 เพชรที่ผมรอเก็บเปิดสิ้นเดือนเนี่ยถ้าได้ก่อนก็แปลว่าต้นทุนแค่ 18,000 ถ้าขายก็ได้กำไรอยู่ดีเห็นป่ะกับอีก ID นึงอ่ะเล่นมา มันID นึงกำไร 2,000 น่ะกับอีก ID นึงกำไรแม่ง 20,000 30,000 อ่ะคุณลองคิดดูดิแต่ว่าระยะเวลามันเท่ากันนะในการเล่นมันไม่ห่างกันมากหรอก6เดือนอ่ะมันไม่ห่างมากก็นี่แหละผมเลยอยากจะบอกเป็นประมาณนี้ว่าสำหรับเป็นข้อมูลละกันทั้งแบบสมมุติทั้งแบบของจริง ทุกอย่างที่ผมบอกคือผ่านมาจากตัวเองทั้งหมดแล้วนะคือพลาดมาหมดแล้วก็เลย บอกได้ทางคลิปนี้ได้ก็หวังว่าน่าจะเคลียร์นะครับสำหรับคนที่ขี้เกียจฟังก็น่าจะเสียผลประโยชน์ไปนะก็ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วไงสำหรับคนที่ขี้เกียจฟังก็ซื้อ ID หลาย EX เลยแต่ที่เหลือเป็นการอธิบายว่า EX ตัวอะไรบ้าง มีเหรียญอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นประมาณนี้แหละ ส่วนเหรียญผมอยากแนะนำว่าเป็นไม่ได้เนี่ยมีเหรียญเก่าให้เยอะที่สุดจะดีกว่านี้ เพราะเช่นอย่าง ID ผมเนี่ยผมไม่มี Baroque Works ซึ่งผมพลาดนะฮะแต่ว่าถ้ามีมูลค่ามันก็จะสูงขึ้นไปอีก แต่ผมพลาดไปแล้วไงผมพลาดไปแล้วคือผมปั่นไปแล้ว แต่เนื่องจากโชคดีอย่างหนึ่งที่อาคามันดันเล่นไม่ได้ สมมติใหม่ถ้าวันนี้อาคาเล่นได้เหรียญ Baroque Works จะมีมูลค่ามาก แต่โชคดีที่มันเล่นไม่ได้เหรียญ Baroque Works เลยไม่มีใครหาไงและยังไม่มีตัวละครที่เน้น skill 2เหมือนอาคามาอีก นั่นแหละ แต่ว่าผมก็ไม่เชื่อว่าวันใดวันหนึ่งมันจะต้องมีตัวเล่นได้กลับมา ที่เน้นย่น skill 2และเป็นสายหมัดนะเชื่อว่าจะมีแต่ในอนาคต ซึ่งตอนนี้มันยังไม่มีไงเดี๋ยวอนาคตมันก็จะมีมูลค่าตามเห็นปะนั่นแหละก็น่าจะเคลียร์เป็นประมาณนี้แหละนะสำหรับการหา ID ดองเพชร ID รีและหลาย EX แบบไหนดีที่สุดคำตอบสุดท้ายนะหลาย EX ทุกอย่างอธิบายไปหมดแล้วครับ